ไทยนี่ก็ไม่ได้บอกนะบอกเฉพาะญาติ จริงๆเลยแท้ๆเลย เออนี่ก็ไม่ได้บอกแต่วันนั้นแกมาเอาการ์ดแค่นั้นหลายตัวแหนง ก็ไม่ได้บอก
อ้าว หนูมาอะไรลูก ไหนไหนพ่อแม่มา อ้าวไม่เห็น มาถึงนานยังฮะ มันโทรมาถึงนานยัง มาถึงนานยัง วันนี้ ได้มีโอกาส ได้มาบวช รุ่นเหลนแล้ว อันนี้พ่อ พ่อนาคใช่ไหมเนี่ย นี่แม่นาค โอ้ยพ่อนาคแม่นาคดู ยังหนุ่มยังสาวอยู่เลย <laughs> ดีใจด้วยนะดีใจมากนะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับได้มีโอกาสได้บวชหลานบวชลูกวันนี้
ดีดีใจครับ
ดีใจ
ปลื้มใจครับ
แสดงความรู้สึกออกมาได้เลยตอนนี้อยากจะพูดอะไรไว้ให้พ่อนาคได้ฟังทีหลังก็พูดออกไปได้เลยครับ พ่อนาคได้ฟังแน่ <laughs> อะไรที่ยังไม่ได้พูดจะพูดตอนนี้ก็พูดได้ อยากจะบอกกับลูกว่ายังไง แม่แม่นาคกับพ่อนาค ได้เลย ตอนนี้กำลังอัดทั้งทั้งภาพทั้งเสียงไว้อยู่ แม่นาคว่ายังไง แล้วพ่อนาคว่ายังไง
ภูมิใจครับแล้วก็ดีใจที่ที่ได้
ภูมิใจนะ
บวชลูกนะครับแล้วก็ลูกได้บวชครับ
แล้ว ลูกชายอยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่มั่งตอนนี้ ได้ข่าวว่ามีความตั้งใจสูงมาก ได้คุยกับยาย เอ่อจะสนิทกับยายเขา จะสนิทกับยาย แล้วอยากจะบอกอะไรฝากไปถึงยายหรือ จะบอกไปถึงพ่อแม่ตอนนี้ก็ได้ หนูพูดมาได้เลยพ่อนาคพูดได้เลย ครับตอนนี้กำลังอัดทั้งทั้งภาพทั้งเสียงอยู่นะอนุญาตให้ตอนนี้อนุญาตให้พูดเต็มที่ <laughs> เราเป็นพระเอกในงานนี่ตอนนี้ <laughs> โอเค นี่ดู
หนึ่งสองสาม
เขาบวชเอาบุญแทนคุณพ่อแม่ ได้บวชจนแก่ กันไปเมื่อไรเกิดเป็นชายนี้ชั่วดีเลิศล้นต้องบวชเอากุศล ทุกคนไปก่อนจะคิดเบียดเออต้องบวชเสียก่อนครองไตร จีวร ค่อยบวชได้ ถ้าเบียดก่อนบวชคนเขาบวชว่าไม่ดีขอให้น้องนี้จงโปรดเขาดีนะควันชีวาคนดี อย่าเป็นอื่นพี่เสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานปีจะรอพี่ได้ไหม สัญญาพี่ก่อนแม่คุณระหว่างพี่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่ศึกมาวังเจยน้องก็เลยเป็นอื่นไป
ตั้งนะโมสามจบเหมือนเดิม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสิบประการนี้ หากข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง หรือล่วงเกินท่าน ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ข้าพเจ้า ขอขมาอภัย ต่อหลวงปู่จ้อย ขอให้หลวงปู่จ้อย จงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด และข้าพเจ้า ขออนุญาต ตั้งอุปสมบท ยังวัดอมฤตวารีแห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้อุปสมบท สมเจตนารมณ์ ของข้าพเจ้าด้วย
เป็นไปได้
ไปถ่ายรูปตรงนี้นะลูก ได้ไป
เขา
ไปถ่ายคลิปไปด้วย
ตั้งแต่เกิด มาเป็นตายความสบายไม่เคยมี ทำนา มาหลายปี เป็นลูกหนี้ เข้ามานาน พ่อแม่ ก็แก่เฒ่า เห็นท่านเศร้า น่าสงสารอยากแค้นแสนรำคาญกำบันดาล โชคดี เป็นหนุ่ม กลุ้มใจนะ คนที่รัก ก็เมื่อนี้ คิดสลัดเอ้ยไม่มี เงินไม่มี ขาดคนมอง
ห้องน้ำตรงไหน
อะไรนะ
ห้องน้ำตรงไหนใกล้ๆตรงนี้เลยฮะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยเลาะไปเนี่ย
อ๋อครับครับปวดฉี่มากเลย เอ้า นึกว่าปิดแล้ว สัมพุทธัสสะนะโมสามครั้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวันทามิตังวติรับอามะพันเต
อามะพันเต
ว่าตาม พุทธังสรณังคัจฉามิ
อามะพันเต
เออพุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณังคัจฉามิอิมานิภะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ตามนางเสียง
เติมไปมาเป็น เดี๋ยว อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแค่นี้ ประตูนั่งหลัง
อาทิเกสปาเทอิเทสัมมาปฏิบัติจะ การน่าเริ่มใส อัจฉะสังเกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การสอนธรรมวินัยการสงเคราะห์เรื่องปัจจัยสี่เป็นหน้าที่ของเรา ส่วนการศึกษาการประพฤติการปฏิบัติให้เป็นในตนเป็นความเป็นพระเป็นสมณะที่ดีนั้นเป็นหน้าที่ของเธอ ต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ทั้งหลายจะยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในวันถือศาสนา แต่ว่าชื่อของเธอนั้นเป็นภาษาไทยไพเราะกว่าตัวธรรมวาจาเราจะให้นามเธอขึ้นใหม่ นามใหม่นามใหม่นั้นก็คือฉายาเธอมีนามตามภาษาลงพระสิริสัมปันโนเมื่อประสบธรรมเป็น เธอจึงตอบว่าอังปันเตสิริสัมปันโนนามะนะ วาสิริปัญญายะพุทโธมีนามตามภาษา สัมปันโนเสถาโนนามะเตอุปัฏฐายโย แปลว่าอุปถากของเธอชื่ออะไรเธอจึงตอบว่าอุปถาโยเมปันเตสิรสัมมาอาสิกโรนามะนะ ต่อจากนี้ไปเธอบวชเพื่ออัตถบริการบิณฑบาตสังฆทานศึกษาเพื่อหาความเพื่อไปศึกษาธรรมะกันเองตามไปและทำการที่ระลึกไปใช้ในการของข้าและสิ่งของคนให้เสร็จแล้ว ธรรมดาวิชาและกุศลโตเธอได้ต่อไป ใช้ที่ ฉะนั้นองค์ที่เรามี ตรงนั้น มาและก็มาตา อนุภาพนั้นก็มีแก่ ใน ปัจจัยที่ปัจจัยที่เรา เที่ยว เสพเม เที่ยว เสพเมถุนหนึ่ง รัก ฆ่าสัตว์รวมกันทั้งที่ไม่มีในตนหนึ่ง กินสี่อย่างนี้เราเป็นพระเป็นสมณะทำไม่ได้ หรือทำลงไปก็ขาดจากความเป็นพระเป็นสมณะหาทำไม่ได้จะไม่ตกไม่มี ต่อจากนี้ไปเธอจึงตั้งใจวางในตนของอธิษฐานต่อไป เลกปริยาเยนะภูนาเตนะภะคะวะตาญาณตาปัสสปารมัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ ศีลังสัมปทางสังฆังสมาธิสัมปทางอาโตปัญญาสัมปทางตันตา ยาวาเทวาตาตังมาทันติมาทันตาสาปิปาสาวิยาสาอรัญญาสามุขตัสสะ วัตุปเจตสาตัณหาขยาสาวิ ตากัสสะนิรุทัสสะนิพพานัสสะสัจฉิกายา กัสสะเทวะปริภาวิโตสมาธิมหาปโลโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามหาปลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตาจิตตังสมาธิปมุตติ ไสยทิทางกามาตวะปวะ
อันตุสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขลาตาติจันตริเท วิมาเน ทีเประนาเท จะคาเมตรุวนาคหะนิเคหะวัต ถิเกนเตภุมาจยันตุ เท วาจลาสาลวิสเมยาคากันทัพพนาคา ติตัน ตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสา ธุเมสุนันตุ ธรรมตุนากาโลอยัมปทันตาธรรมตุนากาโลอยัมปทัน
โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
มีมี
อ่าจะได้จะได้อ่าจะได้ต่อต่อกัน
ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะโสตินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโช ตระโส ยะถา
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย ใครจะใส่ ย่ามผ้าใหม่ เดี๋ยวเชิญครับใครจะใส่ ใส่ย่ามผ้าใหม่ก็เดี๋ยวเรียนเชิญเลยครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วช่วยกันยกของขึ้นไปบนศาลานะ ถ้ามีใครจะถ่ายรูปอะไรก็เรียนเชิญครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติ
นะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีล
ขออนุญาตเก็บภาพให้ช่างภาพหน่อยนะ
งั้นนะลูกนี้นะลูก ตอนตอนบ้าน
กินไม่ลงกินไม่เข้าแล้ว วันงานนี้กินแม่ประมาณสี่ห้ามื้อแล้ว เจ้าภาพขาดทุนแล้ว